คุณกำลังดึงดูดความสัมพันธ์แบบไหนนะคะ จากบาดแผล ในวัยเด็กนะคะเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ใครสนใจนะคะ เปิดไพ่เยียวยานะคะ Inner Child นะคะ เพื่อปลดล็อกนะคะ ตัวเองและคืนพลังงานกลับให้กับตัวเองนะคะ สามารถสอบถามหรือติดต่อมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวมาดูพลังงานของคุณก่อนนะ ถ้าเกิดว่าพลังงานใช่นะคะ แรนดอมนี้นะคะ ต้องการส่งเมสเสจถึงคุณนะคะ สามารถเอาไปปรับใช้ได้เลย หรือว่าอยากที่จะ เปิดไพ่ส่วนตัวนะคะ ในเชิงเยียวยานะคะ สามารถสอบถามครูสาได้เลยนะ มาดูพลังงานของคุณนะคะ ว่าตอนนี้เป็นยังไง ล่มสลายนะคะ เดี๋ยวขออ่านทีเดียวนะคะ พลังงานในปัจจุบันนะคะ แล้วก็เหตุการณ์ที่ผ่านมาในตอนนี้ มันพลังงานของคุณมันเป็นยังไงบ้าง พลังงานของคุณอยู่ในช่วงของการ transform นะคะ หรือ rebirth ในช่วงนี้เลยค่ะ การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับคุณนะคะ คุณจะต้องปล่อยบางอย่างให้มันพังอะ พังเพื่อให้คุณได้ฟื้นคืนนะคะ ใช่ในหน้าไพ่บอกอย่างนั้นนะ ไพ่ใบแรกเนี่ยมันคือไพ่เนี่ย ล่มสลาย เชื่อว่าคุณอาจจะเคยเจอเหตุการณ์ที่มันพังมากๆเลย หรือว่าผ่านเหตุการณ์ Dark Night of the Soul ค่ะ ไม่ว่าเรื่องใดก็แล้วแต่เนี่ย แต่ว่าสิ่งนั้นมันทำให้คุณเติบโตมากขึ้นอะไรเงี้ย มันเป็นสิ่งเก่าที่คุณจะต้อง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเป็นเหตุการณ์ที่ ค่อนข้างแรงอ่ะ แล้วแต่เหตุการณ์นั้นมันส่งผลต่อการเติบโตและการเป็นคนใหม่ของคุณมากๆนะ ไพ่ใบนี้มันพูดถึงช่วงเวลาบางอย่างที่ พังลงหรือว่าจบลงอย่างสิ้นเชิงนะ อาจจะเป็นความเชื่อเดิมหรือว่าความสัมพันธ์เดิมที่คุณคาดหวังอะไรเงี้ย หรือว่าอาจจะเป็นในเรื่องของโครงสร้างที่ไม่มั่นคงอะค่ะ เพราะพลังงานเนี้ยมันเกี่ยวกับพลังงานที่รื้อถอนนะคะ เพื่อให้พื้นที่ กับสิ่งใหม่กับตัวคุณถึงแม้ว่ามันจะเจ็บปวดอะแต่ว่ามันมีสิ่งที่สวยงาม รอคุณอยู่อะไรประมาณเนี้ยแต่คุณสาเชื่อว่าคุณผ่านเหตุการณ์นั้นมาแล้ว Dark Night of Soul เพราะไพ่ใบที่สามมันขึ้นมาคือการเติบโต คุณเป็นคนใหม่แล้วนะตอนนี้นะ แล้วก็เป็นพลังงานคนที่เหมือนแบบไม่แบบเจอความท้าทายหรืออุปสรรคเยอะมาก เหมือนคุณจะต้องเผชิญแบบบางอย่างสถานการณ์บางอย่างที่ต้องใช้พลังจากข้างในอ่ะใช้ความกล้า แล้วก็การไม่ยอมแพ้มาก คือ เหมือนกับคุณจะต้องแบบพิสูจน์เพื่อตัวคุณเองอะไรประมาณเนี้ย เพื่อความเติบโตและความแข็งแกร่งอะไรเงี้ยค่ะ ใช่ มันเป็นช่วงเวลาที่คุณรู้สึกว่าทุกอย่างเนี่ยมันขวางหน้าไปหมดเลยนะคะ แต่สุดท้ายคุณก็ใช้ความเชื่อมั่นนะคะ แล้วก็สู้มาได้ จนทุกวันนี้นะคะ เพราะไพ่เติบโตมันขึ้นมา มันเหมือนกับว่าการที่คุณแบบ พังหรือว่า ฟันฝ่าอุปสรรคมาเนี่ยมันทำให้คุณงอกงามอย่างแท้จริงนะคะ แล้วก็เป็นพลังงานของการฟื้นคืนการเข้าใจตัวเองการเป็นตัวตนใหม่อะไรเงี้ยเหมือนกับว่า energy ของคุณแบบ มันมองโลกแห่งความเป็นจริงมันไม่ใช่โลกสวยนะแต่ว่ามันมองโลก ด้วยความเป็นจริงอ่ะเหมือนสัจธรรมบนโลกเนี้ยมองด้วยความเป็นจริงอ่ะ เหมือนคุณเก็บเกี่ยวแบบผลลัพธ์หรือบทเรียนที่ผ่านมาอะไรเงี้ยไพ่ใบเนี้ยมันเป็นไพ่แห่งรางวัลนะเหมือนกับว่า ที่คุณได้มันมาด้วยความกล้าหาญอะไรประมาณนี้ค่ะพลังงานของคุณคืออยู่ในช่วง transform นะและเป็นพลังงานที่สวยงามมากณปัจจุบันในตอนนี้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครยังอยู่ช่วงของ เหตุการณ์นี้อยู่อะไรเงี้ยค่ะยังไม่ก้าวข้ามผ่านนะ ขอให้กำลังใจนะคะ คุณจะผ่านมันไปได้แล้วคุณจะเติบโตมันอย่างสวยงามนะคะทีนี้เดี๋ยวมาดูนะคะว่า คุณกำลังดึงดูดความสัมพันธ์แบบไหนนะคะจากบาดแผลในวัยเด็กนะคะโอเค เดี๋ยวมาดูกันนะ เป็นการอ่านไพ่เพื่อให้เราเห็นตัวเองอ่ะ แล้ว พัฒนาตัวเองแบบ ให้มันก้าวกระโดดอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าใครชอบแบบ ฟังการอ่านแนวนี้สามารถฟังต่อได้เลยนะ คุณจะดึงดูดความสัมพันธ์แบบไหนเข้ามานะคะจากบาดแผลที่คุณเจอในวัยเด็กนะ จากพลังงานที่ขึ้นมานะคะพลังงานทั้ง3ใบเนี่ยมันสะท้อนในเรื่องของ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้เลือกด้วยความรักอะค่ะแต่ว่ามันจะมีเงื่อนไขอะไรบางอย่างที่คุณอาจจะไม่รู้ตัว ถ้าเป็นเกี่ยวกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะ ในหน้าไพ่อันนี้คือไพ่รักษาเนาะคุณอาจจะเหมือนแบบเติบโตมาในสภาแวดล้อมที่มีความคาดหวังหรือว่ามีพันธะหน้าที่อะไรบางอย่างอะไรเงี้ย ที่คุณจะต้องเหมือนรับผิดชอบคนอื่นหรือว่าครอบครัวอะไรเงี้ยค่ะ หรือรู้สึกว่าความรักจะต้องเสียสละหรือว่าต้องอดทนอย่างเงี้ยค่ะอาจจะเป็นครอบครัวที่ไม่พูดถึงความรู้สึกนะคะอาจจะเน้นในเรื่องของหน้าที่หรือว่าอาจจะเป็นในเรื่องของกติกาอะไรประมาณนี้ค่ะเขาไม่ได้แสดงความรักกับคุณ โดยที่คุณไม่รู้ว่าการแสดงความรักเป็นยังไงอะไรประมาณนี้แต่ว่าจะกลัวการสูญเสียมากๆในเรื่องของความรักอะไรประมาณนี้ด้วยนะคะ ใช่แล้วก็มีไพ่มรดกออกมาเนาะไพ่ใบนี้มันจะเป็นลักษณะเหมือนแบบ มันอาจจะสืบทอดมาจากครอบครัวคุณอาจจะดึงดูดคนที่มี ความคล้ายกับพ่อกับแม่อะไรเงี้ยค่ะ หรือเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่สะท้อนบทบาท ที่คุณเห็นมาตั้งแต่เด็กเลย เช่น ยอมอดทน ยอมเป็นฝ่ายให้อะไรประมาณเนี้ย ประมาณนั้นนะคะ ไพ่ ใบเนี้ยสะท้อน บาดแผลข้ามรุ่นนะคะ ใช่ ไพ่ใบเนี้ยนะ ส่วนไพ่ใบนี้ คุณอาจจะดึงดูดความสัมพันธ์ที่รู้สึกว่าต้องยอมหรือว่าต้องทนอย่างเงี้ยค่ะ หรือยอมให้คนรักควบคุมคุณอะไรเงี้ยค่ะ หรือยอมให้คนรักทำให้คุณเจ็บแบบบ่อยๆ หรือ คนรักมีอำนาจอะไรเงี้ย เหมือนควบคุม หรือไปดึงดูดแบบพวก narcissist อะไรเงี้ย บางคนนะ แล้วก็ไม่สามารถเหมือน บางคนอาจจะไม่สามารถแบบไม่รู้ตัวตัวเองก็อาจจะทนอยู่ในความสัมพันธ์ที่ toxic หรือว่าความสัมพันธ์ที่คนรักของคุณบงการคุณอะไรประมาณนี้อะไรประมาณนี้ค่ะ เป็นพลังงานลักษณะเหมือนทนอยู่อะไรเงี้ย มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่าไม่ได้เติบโตสิ่งที่สะท้อน ออกมาจากในหน้าไพ่นะ ทีนี้แนวทางของไพ่เนาะเขาอยากให้คุณตัดสายใยพลังงาน ความเชื่อเดิมๆอะไรเงี้ยค่ะ ที่คุณมีความเชื่อว่า ความรักถ้ามีความรักต้องตอบแทนนะ หรือว่าถ้ามีความรักต้องอดทนนะ อะไรประมาณนี้ คุณอาจจะมีความเชื่อบางอย่างที่มันฝังลึกอยู่อะไรประมาณนี้ค่ะ หรือว่าต้องดูแลตัวคนอื่นให้ดีนะ ต้องดูแลคนรักให้ดีนะ เขาถึงจะรักฉันอะไรประมาณนี้ค่ะ ต้องทำดีกับเขานะ ฉันถึงจะมีค่าอะไรประมาณนี้ ซึ่งมันอยู่ใน สภาวะของการไม่สมดุลในพลังงานนะคะ ใช่ แล้วก็ในหน้าไพ่เขาบอกว่าให้คุณทำ shadow work นะคะ คือด้านมืดของตัวเองนะ คือถ้าเรายอมรับด้านมืดของตัวเองได้เราจะเติบโตนะ ใช่ กับความรู้สึก ที่เรารู้สึกว่าเราต้องเสียสละ และถูกรักอะไรเงี้ย แล้วก็ในหน้าไพ่อยากให้คุณนะคะ ปลดปล่อยตัวเองนะคะ จากสัญญาเก่านะคะ แต่สิ่งที่ทำได้แนะนำให้ทำ shadow work นะคะ มันจะดีขึ้นนะ หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นแนวทางให้คุณไม่มากก็น้อยนะคะ